ออกเนี่ย
โอเคไหม
ไอเบียร์จ้างมา
เดี๋ยวก็บอกให้ตัวอยู่
ลิปตังเข้าเป่าหมดแล้ว
ถ่ายรูปไหม ไอ้ต้า
อันนี้ยังไม่มีคนเอาเหรอเนี่ย
ใช่
สลิปไหม
เดี๋ยวก็เอาเรื่อยๆไป รอรอตอบเรามีคนรับหิ้วมีคนอะไร
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ดีนะเนี่ย
รับหิ้วเด็ด
โอนแล้วเรียบร้อย
โซนโซนไป
มันไม่มีจริงมันไม่มีจริง
ไม่แพงเลย
เราก็ให้เขามีรายได้ไง
ห้าหกร้อย
สามร้อย
ติ้งยัง
อืม
แล้วไม่มีจริง
อ๋อไม่มีติ้งเอามาถ่ายสลิป
ป๊อปเป็นไงบ้าง
ไอ้ป๊อปก็หนัก จะกิน
อืม อันนี้มันเนื้อแบบเนี้ย
เชีย
อืม อืมอืม แบ่งกัน
นี่ของคุณอะไรนะคะ
พี่หน่วยมาช่วยพี่เนแป๊บหนึ่งดิ
คุณอะไรคะ
มามามาเร็ว
ทำไมอ่ะตรงนี้ไป
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งปวดท้องอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่หยุดอะ
หน่อยช่วยพี่เนหน่อย พี่เดินไปเข้าห้องน้
ต้องให้ต้องให้บีมมาช่วย
แล้วมันไกลกันไหมอะคะ
ำเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์แบบแจ้งเตือนเลย
แจ้งเตือนเลย ฮะ
เลือดอาบนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปเนี่ยผ่าไว้แล้วเดี๋ยวพี่จะกัน
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกะที่เขา เขาตามที่
แม่ปอกจนเป็นเซียนเลย ปอกทุกวันจนเซียนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเซียน
ตะกุกตะกักอยู่มึงจะมาเซียนอะไร
เซียนไม่ได้ปอกไม่ได้บอกเรื่องปอกเลย
เราเซียนไฮโล
วางลงเลย
ปอกมาเนี่ย
อืมสำหรับที่เราไม่ปิดกั้นนะ เรามีรายได้ด้วย บางทีเราเรียกรถบางแพงใช่ปะแล้วคนรับหิ้วเขาก็ไปเก็บแค่หกสิบหกสิบจากที่เก็บจากคน ลาล่าเรียกร้อยอย่างเงี้ย มันก็ถูกลง
เปิดเปิดไลฟ์อะ ให้บีมอ่านแชท
บีมอ่านบีมอ่านให้หน่อยนะ
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะทุกคนนะ สัญญาณเริ่มไม่ดีแล้ว
ใช่เหรอ
โทรศัพท์ในในเงินก็ด่าหนู วันก่อนไลฟ์แล้วแบตอยู่ดีแบตหมด แล้วก็ว่าเครื่องนี้ไม่เคยมีแบตเลยไม่เคยมีบ้าและไลฟ์จนแบตโทรศัพท์เสื่อม
จ่ายแล้วนะ
จริง อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่มันเดี๋ยวได้เครื่องใหม่เพราะว่า
ไม่ใช่อยากได้ข้ออ้างเพราะเต็งเป็นคนทักหนูก่อนไง อ่ะ
ชัยภูมิส่งไหม
ชัยภูมิต้องรอแบบลูก
ส่งเป็นลูกไหมเขาถาม
เป็นลูกอะต้องล็อตหลักแล้ว
เนื้อล้วนโลเท่าไหร่เนี่ย
เนื้อล้วนหกเก้าศูนย์ครับ
ถูกปะ เนื้อล้วนโลละหกร้อยเก้าสิบบาท
ถูกถูกถูก ซื้อในสั่งในแอปเขียวพันกว่า
อืมบ้าน
โลพันสอง พี่สั่งไปกินประจำ
ไม่ไม่สั่งกับหนูอ่ะ
พี่เบียร์ไม่ตื่น
คำเตือนจะมีการแบนถาวรหากวิดีโอนี้ไม่สิ้นสุดอะไร
เขาเขาเขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นยูที่แบบแกล้งอ่ะอ่ายูปั่นอ่ะ
มิด ยุดปั่น
ใช่เหรอ
อืม
เปลี่ยนชื่อแล้วก็ก๊อปข้อความมาอย่างเงี้ย
ส่งภูเก็ตหรือเปล่า
ภูเก็ตเดี๋ยวต้องรอแบบลูกนะคะสั่งกับครูซินได้นะ
เอาแบบโลกครับ
เปลือกเยอะไปนิดนะ เปลือกเยอะนะ สั่งแต่เนื้อโลหกร้อยเก้าสิบ นะไม่ต้องเอาเปลือก
มายืนหน้าไลฟ์ดิ ไม่อยากให้คนเห็นหน้า
เดี๋ยวกูพูดเอง
ตรงนั้นแหละ
จอมทองส่งไหม
จอมทองส่งได้แต่ว่ารับค่าส่งได้ไหม
สั่งทุเรียนต้องโอนก่อนหรือเปล่า
โอนก่อนค่ะ
ไม่มีเก็บปลายทางนะครับคุณเอ๋
นอกจากค่าส่งเก็บปลายทางได้
ปลาจีนเนื้อแกะส่งไหมคะ
ปลาจีนไม่ได้ส่งค่ะ
ปิ่นเกล้าซ้อมหมวย
ปิ่นเกล้าส่งได้แต่ว่าซ้อมหมวยรับค่าส่งได้ไหมเพราะบางทีปิ่นเกล้ามันค่าส่งแรงนิดนึง
ไปอันใหญ่ส่งฟรีครับเดี๋ยวไปส่งให้
ลุงชิดก็อยากไปเนกันก็อยากไปตอนนี้แย่งกันส่งไปกันใหญ่เนี่ย
บางซื่อ
บางซื่อบางซื่อมีคนรับหิ้วค่ะ
ดอนเมืองเท่าไหร่บางทีอยู่จรัญ
ดอนเมืองมีคนรับหิ้วค่ะ
กาแฟสั่งยังไงแป้งบอกแป้งถาม
กาแฟสั่งยังไงใน TikTok เลย
หน้าโปรไฟล์เลยครับ
อ่าหน้าโปรไฟล์ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเรายังไม่ปักตะกร้าเพราะว่าช่วงนี้เราชุลมุนปักกัน
เนี่ยครับมีคนรับหิ้วรังสิตปทุมลำลูกกาดอนเมืองจตุจักรบางซื่อ
ปักให้หน่อยบีมปักหมุดความคิดเห็นหน่อย
อยู่จรัญกาแฟอยู่จรัญครับ
ผมปักกันแล้วโอเคปักแล้ว
ปากยังเออ
จรัญห้าสองค่าหิ้วสองร้อยค่ะ
จะโอนแล้วเชื่อใจจริงไหมฮะ ไอ ขายทุเรียนลูกหนึ่งนี่โกงแล้วรวยมั้งเนี่ย เชื่อใจได้ไหมกลัวโดนโกง
มีคนถามว่าจอมทองส่งไหมคะ
จอมทองส่งได้ค่ะ
คนรับหิ้วอยู่หน้าร้านครับผมสามารถโอนได้เลย คนรับหิ้วที่ปักหมุดให้อยู่หน้าร้านนะครับพี่
ในเงินเอาเม็ดนี้ออกได้กี่โมงคะ
นี่
ใช่
ไอเนี่ยเม็ดนี่ออกได้กี่โมงเนี่ยเขาจ้องมึงอยู่เนี่ย
มันจะพังอยู่เนี่ย
ตามมาจากคุณซิน
สวัสดีค่ะ